สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เราจะมารีวิวแผน 4-2-3-1 By Lee HO กลยุทธ์อย่างง่าย มือใหม่เล่นได้ มือเก่าเล่นสบาย ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ ก่อนอื่นถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารแท็กติกดีๆ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ แท็กติกนักเตะ ตำแหน่ง ST ตั้ง AR1 เจาะทะลุกองหลัง DP1 กดดันแนวรับ SR1 ทะลุกองหลัง ตั้งบุกไว้ที่ 3 ตั้งรับไว้ที่ 1 ตำแหน่ง LAM ตั้ง CC1 วิ่งตัดกองหลัง SR1 ทะลุกองหลัง ตั้งบุกไว้ที่ 3 ตำแหน่ง CAM ตั้ง PF1 ไม่ยึดติดกับตำแหน่ง SC1 รอในกรอบเขตโทษ ตำแหน่ง LDM และ RDM ตั้งบุกไว้ที่ 3 ตั้งรับไว้ที่ 3 ตำแหน่ง LB และ RB ตั้งบุกไว้ที่ 3 ตั้งรับไว้ที่ 3 ตำแหน่ง LCB และ RCB ตั้งบุกไว้ที่ 1 ตั้งรับไว้ที่ 3 แท็กติกทีม พื้นฐาน ความเร็วเกม 70 ส่งบอล 65 เลี้ยงบอล 1 ยืนตำแหน่งตามแผน เกมรุก ส่งบอล 70 เปิดบอล 75 เข้าทำ 35 ยืนตำแหน่งตามแผน ป้องกัน กดดัน 35 ประกบ 40 บีบพื้นที่ 50 แนวป้องกันคุมโซนครับ สำหรับแนวทางการเล่นของแผนนี้นะครับ ใครที่ชอบเล่นต่อบอลไว หรือว่าเป็นแผนที่น่าลองครับ แนวทางการเล่นนะครับก็คือ เราจะฝากบอลไว้ที่ตำแหน่งกองกลางอย่างกาก้านะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกเล่นได้เลยนะครับ ว่าจะแทงทะลุช่องซ้ายขวาหรือว่าวิ่งขึ้นไปก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งบวกกับการเล่นฟูลมาดริดแล้วนะครับ boost ทีมค่อนข้างช่วยได้เยอะครับ ซึ่งเขามีข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่อธิบายในคลิปก็คือถ้าแผงกองหลังฝั่งตรงข้ามนะครับ ดันไลน์เช็คล้ำหน้าสูงนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้วิธีตักบอลข้ามหัวได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าดูจากแผนแท็กติกที่เล่นนะครับ ผมมองว่าเล่นได้ง่ายครับ คือมีตัวเลือกให้เคาะบอลได้สบาย เข้าทำได้หลากหลาย แต่พอเป็นคลิปเข้าใจได้ว่าเป็นการอธิบายสำหรับคนที่เล่นแผนนี้ไม่บ่อยหรือว่าไม่ชินหรือว่าเป็นคนที่หัดเล่นใหม่นะครับ แต่ถ้ามองในภาพรวมนะครับ ก็ถือว่าดูดีเลยนะครับสำหรับคนที่เล่นแผนนี้ไม่บ่อยนะครับ ก็คือสามารถเข้าทำได้โจมตีได้ ยิ่งถ้าเกิดคนที่เล่นแผนนี้นานๆ หรือว่าชำนาญนะครับ ก็สามารถเล่นได้สบายเลยครับ ในคลิปนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถดูเป็นตัวอย่างได้ครับว่าลักษณะการวิ่งหรือว่า AI ของนักเตะนะครับ วิ่งไปในทิศทางไหน แล้วก็เราสามารถจ่ายได้ยังไงบ้างครับ แต่การทักษะการยิงไงก็ขึ้นอยู่แต่ละคนอีกทีนะครับ เพื่อนๆอาจนำไปปรับปรุงใช้ได้ครับสำหรับแผนนี้ สำหรับใครที่ลองแล้วนะครับ ก็สามารถ มาเม้นต์มารีวิวได้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่านะครับ เล่นได้ง่ายไหมอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถมารีวิวได้ครับ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามพวกเราด้วยนะครับ